คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะคะ ขณะที่นั่งเพาะต้นกล้าผักอยู่ อยู่ๆก็ปวดหลังจี๊ดขึ้นมา เอ๊ะ มันไม่มีสาเหตุว่าเราจะไปทำอะไร เพราะวันนี้เราไม่ได้ไปขุดดิน ไม่ได้ลงสวน เพราะฝนตก เราทำงานแต่ในร้านค้า แต่ทำไมปวดหลังจัง ปวดมากเลยค่ะ ปวดตรงกล้ามเนื้อ แต่จะเป็นซีกซ้ายมากกว่าค่ะ ก็ทบทวน เอ๊ะ มันปวดเพราะอะไร เริ่มกังวลก็ พอปวดสักพักก็นั่งทำต่อนะคะ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะมีไข้ด้วยนะ ก็คิดว่า เอ๊ะ คงจะมีอะไรอวัยวะส่วนไหนมันอักเสบนะ ถ้าปวดหลัง เอ๊ะ หรือว่ามีรอยใจอักเสบอะไรก็ลอง เอ่อ ทดสอบดู เอ๊ะ มันไม่ใช่ไต เป็นอะไรทำไมปวดจัง ปวด ก็นึกขึ้นมาได้ เอ๊ะ เมื่อก่อนประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วเราก็ปวดหลังแบบนี้ค่ะ ปวดอยู่สองวันโยคะอะไรก็ไม่หาย น้องที่อยู่ด้วยกันแล้วก็บอกว่าไปทำดีท็อกซ์สิ เอ๊ะ เขาคิดว่าเนี่ยปวดหลังทำดีท็อกซ์ก็เกี่ยวกับอะไรก็ เอ๊ะ แต่พอปวดเยอะขึ้นมาสองวันแล้วก็ลองไปทำดีท็อกซ์ก็หาย หายปวดทันที เที่ยวนี้ก็เหมือนกัน เอ๊ะ ปวดหลัง เราไปทำดีท็อกซ์ดีกว่า ปกติจะเมื่อก่อนจะเป็นคนยึดนะ นั่งทำงานอยู่ ต้องทำให้เสร็จก่อนถึงจะไปดูแลสุขภาพตัวเองแต่เดี๋ยวนี้มันจิตจะบอกว่าต้องไปทำทันที ไปดีท็อกซ์ทันที วางงานก่อน ก็เลยวางงานกล้าที่ที่ที่นั่งทำพอต้นต้นกล้าผักอะค่ะ ก็ไปเตรียมทำดีท็อกซ์ พอทำดีท็อกซ์เสร็จ ทั้งตอนก่อนตอนตอนก่อนนั้นก็ทุกข์ทุกข์กับความเจ็บนะคะ เจ็บที่ปวดหลัง พอทำดีท็อกซ์เสร็จ โอ้ย ทุกข์หายฉับพลันเลย เพราะว่าไม่ปวดแล้วอะค่ะ ไม่มีอาการปวดและโรคที่เจ็บก็หายฉับพลันจริงๆด้วยอะค่ะ แล้วก็ เออ จริงๆนะทบทวนดูนี่เนี่ยทุกข์หายฉับพลันจากการที่ว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรายังยึดเนี่ยเนี่ยนั่งทำไปก่อน นั่งทำไปก่อน เดี๋ยวค่อย ค่อยให้ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปดีท็อกซ์ อ่า ความเจ็บมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คิดนึงว่า ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เกิดมันเป็นสัญญาณบอกว่ามันอันตรายนะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่น เขาก็อาจจะเป็นหนักกว่านี้ ก็เออลุกขึ้นไปทำดีท็อกซ์ ปรากฏว่าหาย พิสูจน์ได้เลยค่ะว่า ทุกข์หายฉับพลันจริงๆ จึงเบิกบานเลยตอนนั้น จึงก็ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไร แล้วก็ที่เราทุกข์เราเจ็บก็ไม่มี จะกังวลว่าเป็นอะไรก็ไม่มีค่ะ ค่ะ